ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะนำเหรียญที่เป็น พ.ศ. เดียวกันนะคะ แต่ว่า พ.ศ. เดียวกันนี้ก็มีความแตกต่างกันนะคะ ระหว่างเหรียญสองเหรียญนี้นะคะ มาดูเหรียญแรกนะคะ ก็เป็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ พ่อหลวง ร.9 ของเรานะคะ เดี๋ยวค่อยพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ แล้วก็มาดูเหรียญนี้นะคะ เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เหมือนกันนะคะ พระพักตร์หันไปทางด้านซ้ายนะคะ เหรียญนี้ก็พระพักตร์ตรงนะคะ ตรง ก็เรามาดูนะคะ ส่วนมาก พ.ศ. 2539 นะคะ 2539 เรามาพลิกกันนะคะ 2539 ก็จะเป็นช้างนะคะ เป็นช้างคู่นะคะ แล้วแต่จะผลิตในประเทศไทยหรือผลิตประเทศอิตาลี ก็เป็นช้างคู่ส่วนใหญ่นะคะ แต่เรามาดูเหรียญนี้นะคะ ไม่ได้มีช้างคู่อะไรนะคะ แต่ว่าก็ผลิตในปี 2539 เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ มารับชมกันนะคะ เหรียญนี้ก็ดูให้ชัดๆ นะคะ เหรียญนี้ก็มีพระเจดีย์นะคะ สวยงามนะคะ หายากจริงๆ เลยเหรียญนี้ ถ้าใครมีก็นำมาแสดงให้ได้รับชมกันนะคะ สำหรับช่องเล็กๆ แบบของรักของหวงนะคะ ดูบล็อกนะคะ เลื่อนนิดหนึ่งแล้ว มีค่าใหญ่เข้าไปเลยนะคะ บล็อกยังเลื่อนนิดหนึ่งเลยนะคะ ไม่ใช่เส้นขอบกลมนี้อยู่ชิดขอบทีนะคะ ห่างกันนะคะ แล้วก็เขียนว่าประเทศไทย พ.ศ. 2539 นะคะ ไอ้นี่ก็ 2539 ไอ้นี่ก็ พ.ศ. 2500 เหรียญนี้ก็ พ.ศ. 2539 นะคะ 10 บาทไทย 10 บาทอาราบิก เหรียญนี้นะคะ มีค่าสูงนะคะ มีค่าสูงมากๆ เลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่พอปี 39 ก็จะไปเน้นเหรียญช้างคู่นะคะ ซึ่งด้านในวงกลมก็จะเป็นสีทองนะคะ ด้านนอกก็เป็นสีเงินนะคะ อันนี้ก็สวยงามนะคะ ก็มีผลิตในประเทศไทยและประเทศอิตาลีนะคะ ก็มีกันให้รับชมกันหลายๆ ช่องแล้วนะคะ แต่สำหรับเหรียญนี้นะคะ เหรียญนี้ช่องของรักของหวงเพิ่งหามาได้นะคะ ก็ 2539 นะคะ ใครเข้ามารับซื้อก็ได้นะคะ 100,000 นะคะ 100,000 มาซื้อไปเลย ให้นะคะ เหรียญนี้ในราคาแสน เพราะว่าบล็อกก็ไม่พอดีนะคะ บล็อกก็เลื่อน เลื่อนนี่มันก็พิเศษอยู่แล้วนะคะ เล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย ก็ไม่ถึงขั้นว่ามากมายเลื่อน แต่ว่าสำคัญที่ พ.ศ. นะคะ พ.ศ. 2539 ก็ถือว่าสุดยอดของเหรียญนะคะ หาไม่ได้นี่ก็ได้เหรียญเดียวแล้ว ของรักของหวงชอบได้เหรียญเดียวจริงๆ ไม่ได้โกหกนะคะ แต่สำหรับเหรียญนี้มีเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวผลิตในไทย ผลิตในอิตาลี ช่องของรักของหวงก็สามารถเอามาเปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยววันหลังค่อยเอามาลงคลิปให้ได้รับชมชัดๆ กันแล้วนะคะ ว่าของไทยอันพันพรือ ของอิตาลีพันพรือนะคะ เพราะว่าหลายช่องก็ได้ลงไปแล้วนะคะ แต่เหรียญนี้สีดำแล้วก็มีค่านะคะ ใครเข้ามาซื้อก็ซื้อได้นะคะ แลกเปลี่ยนกัน แต่ว่าตั้งราคาสูงไว้สักนิด 100,000 นะคะ เฮ้ๆ เอากันนั้นพลิกดูด้านหน้าอีกทีนะคะ ด้านหน้าของพ่อหลวงนะคะ พ่อหลวง ร.9 ของเรานะคะ ต่อไปอันนี้ก็เหรียญนี้ก็ด้านหน้านะคะ แต่ว่าจะกลับหัวนะคะ แต่สำหรับเหรียญนี้ไม่กลับนะคะ อยู่ด้านเดียวกัน คือเจดีย์ก็ รูปช้างก็ขึ้นข้างบน พระบรมฉายาลักษณ์ของ ร.9 ก็ขึ้นข้างบนนะคะ ของพ่อหลวงก็ขึ้นข้างบนนี่ นั่น นี่ ตรงนี้สัญลักษณ์นี่ก็ขึ้นข้างบนเป็นทิศทางเดียวกัน แต่เหรียญนี้นะคะ ไม่ใช่ทิศทางเดียวนะคะ ก็เป็นเหรียญธรรมดาเหมือนเหรียญทั่วไป แต่ว่าเพียงแต่ว่าหายากนะคะ ก็พลิกอีกทีนะคะ จะอยู่ตรงกันข้ามนะคะ ยอดเจดีย์ขึ้นไปทางด้านนี้ พอพลิกปึ๊บ อ้าว ก็เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าพลิกแบบนี้ ปึ๊บ เจดีย์ก็อยู่ล่างนะคะ ก็ถือว่าหลายๆ ท่านคงจะมีหรือไม่มีก็บอกกันมาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้ ถ้าบ้านผมมีมากก็บอกกันนะคะ จะได้รู้ว่า อ๋อ ที่อื่นก็เก็บได้มากนะคะ แต่ช่องของรักของหวงเก็บได้เท่านี้นะคะ เท่านี้ก็หากันนานว่าให้เก็บได้นะคะ ต้องหากันเป็นร้อยๆ พันๆ เหรียญว่าให้พบปี 39 แบบนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์มามั่งนะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะ อะไรดีไม่ดี เพราะว่าเป็นช่องที่ยังเพิ่งลงคลิปได้ไม่กี่คลิปเลยนะคะ ก็อาจจะมีจุดบกพร่องของคำพูดอะไรก็ไม่เก่งนะคะ ก็ยอมรับตัวเองนะคะ แต่ก็ลงคลิปมาแล้วก็นำเหรียญแปลกๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ถ้าว่าใครที่มีเหรียญแบบนี้มากๆ ก็เอามาพูดคุยกันได้นะคะ จะได้รู้ว่า อ๋อ ที่อื่นก็มีมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็อำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ